สวัสดีทุกคนค่ะ ทานกาแฟตอนเย็น วันนี้ไม่ได้ทานเลย เป็นดริปเย็นนะคะ อยู่ที่บ้านท่าน้ำนนท์ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ดีมาก ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วนะคะ อากาศดีนะ ใครบอกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเขาโกหก ไม่โกหกนะคะ อากาศเริ่มเย็น มันก็ไม่ได้เย็นหรอก แต่มันก็มีลมนั่นแหละ แล้วร้านพี่บอยจะอยู่ใต้ร่มไม้แบบนี้ อากาศดีทั้งวัน เดี๋ยววันนี้จะกินหมูกระทะซะหน่อยนึง เย็นๆมาตรงนี้เราจะเห็น เห็นวิวเรือ เราอยู่ริมน้ำและช่วงเย็นโดยโดยสารทางเรือเรือด่วนเจ้าพระยาจะเยอะมากเห็นไหม นี่ เพลินนะเธอนั่งดูเรือเอาจริง เรือจะมาแล้วก็จะมีคลื่นตอนนี้น้ำลงนะคะ น้ำจะท่วมเฉพาะบางช่วงเวลาเราเรียกว่าช่วงน้ำขึ้นน้ำลงเนาะตอนนี้น้ำทะเลไม่หนุน น้ำเหนือเยอะหน่อย อร่อยมากกาแฟร้านพี่บอยอร่อยมากอันนี้เป็นดริปเย็น เย็นนี้พวกเธอทานอะไรกันคะ ทานอะไรกัน เดี๋ยวพี่บอยจะกินหมูกระทะวันนี้แล้วก็จะกินแกงเขียวหวานไก่ ก็จะกินเซตบุฟเฟ่ของบ้านท่าน้ำนนท์นี่แหละค่ะ เออนี่อยากไปพาไปดูนี่น่ารักไปดูน้อง ตามมานี้ ตามมานี่พาไปดูน้อง นี่น่ารักรับแขกรับแขกโอ้ย ขอถ่ายคลิปนะคะ นี่ร้านพี่บอยเนี่ยจะ เอาสัตว์เลี้ยงมาได้บางคนเอาแมวบางคนเอานก น้องหมานี่ไม่ต้องพูดถึงมากันบ่อยนะคะ นี่ น้องน่ารักเราจะ ต้อนรับเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่ เป็นมิตรกับเพื่อนฝูงด้วยเนาะ บางบางตัวเขาไม่เป็นมิตรกับคนแปลกหน้านะคะอย่ามา เนี่ยค่ะแล้วร้านก็จะริมน้ำแบบนี้เลยอ่ะให้ถ่ายคุณเห็นติดคุณเลยนะนี่เห็นไหม ร้านริมน้ำแบบนี้ลูกค้าก็จะจอยวันนี้อากาศดีเนาะ
ค่ะ
วันนี้อากาศดี เนี่ยน้องๆเขาก็จะมาอยู่ในนี้ในกรงในรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ สบายๆ แวะมาได้เลย ช่วงนี้อากาศดีจริงๆ ช่วงนี้อากาศดีจริงๆ ร้านเราอยู่ริมน้ำแบบนี้เลย นี่คือวันพักผ่อนของพี่บอย พอออกจากงานแล้วไม่อยู่งานประจำแล้วไง ก็วันพักผ่อนก็คืออยู่ร้าน อ่าเป็นไง เห็นไหมนี่ ดูพี่บอยกับพี่แอฟ แล้วเชียร์ด้อมนี้เชียร์ด้อมไหน
ตอนแรกก็ตอนแรกก็ไม่ด้อมนี้แต่พอแบบอืมสักพักก็ด้อมนี้
ด้อมนี้เหมือนกันใช่ไหมเห็นไหมมีแต่คนเชียร์ด้อมนี้แอปนนกูล แล้วเขาก็อุปโลกให้ฉันเป็นอ่าเขาเรียกว่า ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ อุปโลกฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย คือให้ฉันเป็นคนแบบว่า นำเรือนี้เลย นี่บ้านพี่บอยเองบ้านหลังนี้อายุร้อยปีนะคะ หลายคน หลายคนไม่รู้เป็นบ้านที่สร้างสมัยรัชกาลที่หก อายุหนึ่งร้อยปี อันนี้ไม่ได้ decorate ขึ้นมาเพื่อร้านอาหารนะ เป็น เป็นบ้านของต้นตระกูล แต่ว่าพี่บอยมาซื้อต่อญาตินะ ไม่ได้ต้นตระกูลสายตรง น้องหมาน่ารักไหมน่ารักไหมกินอะไรหรือยังกินอะไรหรือยังลูก น่ารักมากขนนุ่มมาก บ๊ายบายไปแล้วเธอ ยืนยันนะคะ ที่นี่อากาศดีมาก ถ้าฝนไม่ตกก็คือ the best ค่ะ